คุณหมอที่รพสตกกตูมก็มาวัดนะคะวันนี้ ก็จะเตรียมนะคะภัตตาหารเช้านะคะที่วัด กำลังจะเตรียม
ยังก็ยังละโจม
ครับครับครับ
คุณหมอนะคะ
ถวายนี้ก่อน
ปีบ่ดังเป็นสั่นก็คุยบ่ดัง60 ปีก็คุยบ่ดัง
มาปูตรงไหนอีกครับ
60 ปีตีละครั้งมวน60 ปี
ใช่บ่เฮ้ย เอาใช่อีบ่เฮ้ย
ก็ลืม
น้อย
เอาตัวนี้ก็ได้ ไปเอาเทียนยาว ลืมเทียนยาว
นะครับอะไรน่าจะ มาถวายไม่ครบ เดินไป
ลืมเทียน
อยู่ในรูปเดียวกัน
รูปเดียวกันตั้งไม่ออกวัน สามคนอยู่นั่น มันเป็นผู้เดียว ขยับ
โคนเขาแก้วน้ำไหม
ขยับมาข้างหน้า มันจะ สังฆทานเอา
เมื่อวานก็คือ ผมจะพูดว่า วันนี้ไม่อยู่เวรหรอกจะไปเที่ยวงานบูไฮไทโซ่เมื่อคืนคือวันที่สอง ให้หมอแอลอยู่เวรคนเดียวด้วย ไม่อยู่ด้วยหรอก เดี๋ยวมาถ่ายรูป ออกมาเป็นอย่างนี้
เพราะว่าก็ต้องไปแสดง
เลือดเต็มหน้า แต่ภาพของ ภาพ
ไม่ใส่ตรง เออใส่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ อันนี้ก่อนเหรอคะเป็น
อย่าไปอย่างนั้น
เดี๋ยว ข้าวตอนถวายก่อนจะไป
อย่าเฝ้าไปชี้เด้อ
เออ แล้วก็ขยับมาพี่
พยายามไปที่นี่
ผมมานั่งเดิน ว่า
พูดโลก
มันยกสังฆทาน
จะเป็นการถวายสังฆทาน คุณหมอที่รพสตกกตูม
มาย่อผ้าขาวเด้อ
เกณฑ์
เห็นแล้ว
อันของเห็นแล้วผัด
เขา
ตั้งนะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขยับมายก ขยับเข้ามา เข้ามานำกัน ยกแต่วันยกสังฆทานนะยกพระอ้าว ก็ ให้ในเวรเนี่ยจะ
หมอให้
จะพาข้าว
ข้าวสังฆทาน
นั่นแหละ
เทวา
ว่าตาม
อนุโมทันตุ สุทินนัง วัตเมธานัง อาสาวา ขยาวหังหูตุ อนาคเตกาเล ทานังเม ปาริสุทธัง อสมุลโห ศีลทานัง นิพพานัง ปรมังสุขัง อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ มัตตกะภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมยังภันเต มัตติกะภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา มัติกะทยานัง ยาตกานันจา ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มติกะภัตตาหาร พร้อมทั้งสังฆทานนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับมติกะภัตตาหาร และสังฆทานนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว จงอุทิศกุศลผลบุญ ไปให้แก่ญาติของข้าพเจ้า มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา บุตรตาบุตรี ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าฐาน พระภูมิเจ้าที่ ถ้าท่านทั้งหลายเหล่านั้น ไม่รับรู้ข่าวสาร การกุศลในครั้งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอฝากไป กับอินทร์พรหมยมยักษ์ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระแม่ธรณี อิสูรนาคคุ นางนาฏเมขลา ผู้มีหูแก้วและตาทิพย์ทั้งหลาย จงนำเอาข่าวสาร การกุศลในครั้งนี้ ไปบอกแก่ญาติของข้าพเจ้าด้วย ถ้าท่านทั้งหลายเหล่านั้น ตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป
ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป
ตามมโนมัย ที่ได้ปรารถนาไว้เทอญ
ปรารถนาไว้เทอญ
สาธุ
สาธุ โยกที่
ที่แล้วก็ถวายนะคะ มันจะเป็นการถวายสังฆทาน
ยังไงเอาไปส่งไปเคน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ไปเคนยังไง
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เอาไปเคนใส่ตรงนั้นน่ะแต่ละลูก
เคนไปเคนหมดนี่เป็นยัง น่าไปเคน
หรือว่าเราไม่ได้เป็นเมืองเนาะ
เคนทำเลย